สวัสดีค่ะ ชื่อเกษราค่ะ มารับพาค่ะ วันนี้มารับวีซ่าค่ะ ประมาณ10 วันค่ะ ประเภท C3 ค่ะ ใจมากเลยค่ะ จะได้บินแล้ว แล้วทำตัว C3 อะค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ทำกับบริษัทนี้ ทั้ง 3 ครั้งก็ผ่านทั้ง 3 ครั้งค่ะ ถ้าใครที่เริ่มทำไม่รู้จักว่าจะแบบเตรียมเอกสารอะไรยังไงแนะนำให้มาทำที่นี่ได้ค่ะเหมือนไม่มีแบบว่าไม่ตามเอกสารให้ทุกอย่างคือรออย่างเดียว
그리고 이제 또 궁금하신 점이 있으시거나 비자 혹은 다른 것도 혹시 문의가 있으시면은 저희 여기 댓글 안에 밑으로 남겨주시면은 저희가 이제 그거에 관해서 이제 뭐 영상을 올리도록 하겠습니다. 그리고 마지막으로 저의 구독과 좋아요 꼭 눌러주세요. 그리고 다음번에 또 영상으로 만나겠습니다. 안녕.